สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งนะครับมื้อนี้ออกบ้านได้เศร้าจากน้อยพี่น้องมีภารกิจหลายหมองครับ แต่ว่ามาเห็นฝูงควายเพิ่นเนี่ยครับอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่โอ้ยสวยงามอลังการครับมาพ่อฝูงควายเพิ่นฝูงหนึงก็สิขออนุญาตเจ้าของเราถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้มาก่อติดชีวิตคนเลี้ยงควายเลยครับบรรยากาศก็สุดยอดเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนอันน่าสวัสดีครับ
จ้า
แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักในชื่ออย่างเจ้า
ชื่อ จันบ้านภูเขาวงจ้า
บ้านภูเขาวง
จ้า
ตำบลอย่างครับ
ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์จ้า
ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์
อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นจ้า
นี่จังหวัดขอนแก่นเนาะ เป็นเกษตรกรชาวเลพร้อมบ่น่ะ
จ้า
เลี้ยงควายพร้อมตีคือเอาหลายอาชีพเดี๋ยวเป็นใดครับ เลี้ยงมาโดนบันไดแล้วนะควาย
เลี้ยงมา15 ปีแล้วจ้า
เนี่ย
จ้า
เป็นควายแบบใดครับควายโบราณเขาเนี่ยบอกหรือควายสายพัฒนา
ควายโบราณจ้า
อ๋อเนี่ยมีจากตัวครับตอนเนี้ย
ตอนนี้มีอยู่18 ตัวจ้า
ย่างไปเบิ่งหมองนี้ได้บ่นะ
จ้า
ฝนผมก็ตกดีครับเนี่ยลูกที่ให้ดี
ให้จ้า
อย่าให้เด้อ
มันจะลงรถแล้วจ้า
โอ้ที่ลักลงรถ
จ้า
โอ้เนี่ยก็ปล่อยกินโยงซี่ดีครับแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย
จ้า
พี่น้องเห็นโตควายบ่พี่น้อง คนเข้าใกล้กับย่านมันเลียนเนาะหน้าเนาะ
จ้า
นี่ครับเพิ่นก็กินงอมๆแง้มๆหญ้าก็เขียวดีดีเลยครับ บ้านนี้นี่งัวกับควายหลายพอปานกันแม่นบ่น่าในบ้านนี้
จ้า
ว่าครับเบิ่งหนูเบิ่งงัวก็หลายฝูงงัวเบิ่งวิวภูเขาก็หลายอยู่ติดน้ำ อันนี้น้ำแห้งไปเรื่อยๆหญ้าก็สิโป่งไปเรื่อยตีหน้า
จ้า
นี่เห็นบ่ครับเบิ่งดูบรรยากาศแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหัวไฟฟ้าแม่นบ่ครับเป็นล็อกไฟล็อกมันเนาะ
จ้า จ้า
นี่เบิ่งงัวเบิ่งควายเราดูพี่น้องครับนี่ เป็นควายพื้นบ้านเฮานี่ละบ่ได้พัฒนาดอกครับแม่นบ่
จ้า
แล้วยามผสมพันธุ์นี่ครับมีพอคุ้มฝูงบ่เนี่ย
มีอยู่จ้า
ตัวใดเราพอคุ้มฝูงเจ้า
อันร่องมาอันขายไปปีว่างหันนี่จ้า มีอีกอยู่จ้าบ้านจังที่ได้เขาเจ้ามาเซิงจ้า
โอ้มันมีควายอีกอยู่อีกบ้านนึงพ่อพันธุ์น่ะ
จ้า จ้า
นี่ของเรากับพุ่นน่ะ
ตัวร่องมันกับกำลังจะหัดเซิงนี่ล่ะจ้าอยู่นั่นล่ะจ้ะ
อ๋อนั่นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเรา
จ้า
โอ้มันคือมีแต่สงควายน้อยแต่ตัวใดแม่มันมีจากแม่เนี่ยครับแม่มันน่ะ
แม่มันมีอยู่อั่น หาแม่หกแม่พุ่นจ้า
โอ้พุ่นน่ะแม่มันเนาะ
จ้า
นี่รุ่นลูกมัน
จ้า
มีตัวผู้คือตัวแม่ละหน้าลายเนี่ย
ตัวผู้ควายน้อยผู้เบิดจ้านั่น
ฮะผู้เบิดเลย
แม่นจ้า
เอามาหมานบักเถือกเถียนเป็นได
ปีนี้ออกแตะผู้เบิดจ้า
โอ้เนี่ยรุ่นออกปีเนี่ย
จ้า
ให้ผู้เบิด100%เลย
จ้า บ่มีควายแม่มีควายแม่อยู่ตัวเดียวนี่จ้า
โอ
ตัวน้อยๆน่ะจ้า
้เนี่ยน้อยก็มูเนี่ยเป็นควายน้อยสาวนะ
จ้า
ไอ้พี่น้องเราโศกวันนี้แล้วสิได้เงินแม่นบ่ครับเป็นตัวผู้นี่สิได้ปล่อยออกด้วยแม่นบ่
จ้า
พอมันใหญ่มามันก็สิชนกัน
อยู่นี่ก็แม่นผู้เบิดจ้านี่
นั่นนี่ก็ผู้อีกรุ่นไอ้มันเนี่ย
จ้า
ไหวเจ้ามาโศกควายผู้เนี่ย แต่ว่ามันก็ขยายพันธุ์มาโอ้ยังไงก็เลี้ยงมาหลายปีแต่น่า15 ปีวันนี้แม่
ขายออกหลายตัวแล้วจ้าขายออกหลายสุดแล้วจ้า
เจ้ พี่น้องกันลบยังไงก็ขออภัยหลายๆแล้วก็ลบกันขยายไปเรื่อยๆบ่มีซื้อเข้าแม่นบ่ครับ
บ่จ้า
มีแต่ขายออกมันหลายโพดติ
จ้า
นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับควายเราอะ
ปีว่างหันนี่ก็ขายออก2ตัวจ้า
โอ้ราคาเป็นไดครับช่วงนี้ราคา
ก็ ควายเถือกว่างหันนี่ก็ขายออกได้55,000จ้า
โอ้ตัวเดียวอ่ะ
จ้าตัวที่สองมาก็ได้28,000จ้า
โอ้ โอ้ตัว50,000ที่ตัวใหญ่เลยครับราคาไหม
จ้าควายตัวใหญ่จ้า
โอ้เป็นหยังคือได้ขายออกครับมันย่านเลือดคิดบ่เรื่องใด
มันขึ้นคอแล้วมันเอาบ่อยู่จ้า
โอ้มันเป็นนมอ่ะเนาะ
จ้า
มันควาย
เป็นนมใหญ่มันเอาบ่อยู่จ้า
มันคือตัวใหญ่เลยครับควายพื้นบ้านเฮาแม่บ่ได้แม่นเราแม่นก่อโอ้ลงน้ำ
เดี๋ยว
<laughs> ลูกเราแล่นเล่นน้ำแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ก็ผมก็สิถ่ายไปเบิ่งบรรยากาศไป
เดี๋ยว มาเนี่ย
ลูกเรามักน้ำหลายพี่น้อง เอาครับเบิ่งเน้นชมบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศฝนตกเมื่อวานนี้เด้ครับเนี่ยเบิ่งเอานี่
บักดอ
พุ่นน่ะครับเบิ่ง บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า2 โมงเช้านี่ครับ
เนี่ย
เบิ่งควายกินหญ้าไปงัวก็หลายเด้อครับโจผมย่างหาเพิ่นบ่ได้แหมครับมันเป็น
เนี่ย น่ะเพิ่นสิจับ
ล้อมหัวไว้นอกจากว่าของไผเป็นของไผนะเบิ่งพวก พุ่นน่ะครับเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ดีแดดบ่ทันร้อนครับฝนสิตกบ่บุพี่น้องเห็นงัวบ่พวกงัวเป็นฝูงเป็นฝูง
นะ
นี่ก็อีหยังบุแหล่งท่องเที่ยวอีหยังเพิ่นนี่แหละครับแคมปิ้งเนี่ยกว่าครับเบิ่งควายดู ควายพื้นบ้านเฮาเด้อครับเราก็สิขายไปเรื่อยอยู่ ขายออกคือกันล่ะครับเพราะว่ามันโตผู้หลายแล้วว่านี่ นี่ครับมีแต่โตผู้บ่ได้นะ นั่นตัวแม่ <laughs> น้ำอ่อนลูกแล้ว
มันเล่นบ่ได้ลูก
เลี้ยงลูกพร้อมเลี้ยงควายพร้อมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ครับ เบิ่งเอา โอ้มีแต่บักเถิกอีหลีแม่พี่น้อง
ครับ อะไรลูก อะไรนะ
เห็นโตบักเถิกน้อยๆที่บ่มีคนมาถามชื่อตีหน้าหรือร้อยมันใหญ่ก่อน
มีอยู่จ้าแต่เขาเจ้ามาถามราคาถูกจ้า
โอ้เพิ่นกดราคาพร้อม
จ้า
อย่าเบิ่งพี่น้องเราหมานแต่ตัวผู้ ได้แต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลย กว่าครับ โอ้มองเลี้ยง อันย้ำน้ำท่วมนี่น่าไปเลี้ยงแสนท่วมบนเนี่ย
ท่วมเบิดจ้าท่วมไปฮอดตีนบ้านพุ่นจ้า
พุ่นน่ะ
แม่นจ้า
เอาแล้วควายไปใส่ขึ้นภูบ่
แม่นจ้าขังอยู่คอกบ่ได้ปล่อยจ้า
โอ้มันบ่ขึ้นภูคืองัวติครับ
บ่จ้า
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งผมไทยแนวใดผม โอ้ผุดตัวแม่ใหญ่มันนะครับ
จ้าอันนั้นควายรักควายอันนั้นจ้า
ควายอัน
ควายแม่รักจ้า
โอ้ตั้งแต่รุ่นเลี้ยงแรกๆกว่า
จ้า
<laughs> ลูกเราก็มักน้ำ <laughs> ลูกชาวเลี้ยอีหลีติมักน้ำแต่ว่า
ปล่อยบ่ได้จ้ะ
โอ้อันตรายเนาะใกล้น้ำเนาะ เลี้ยงคนพร้อมเลี้ยงควายพร้อมพี่น้องเอ้ยเราเอาเวลาได้ไปหาปลาเดี๋ยวหน้า
อันหน้าเพิ่นไปหาจ้ะ
โอ้ให้หน้าผู้ชายไปหาเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่เลี้ยง ก็จะมีการเลี้ยงกันอยู่แถวนี้ดีครับบ่ได้ไปไกลบ่
จ้ะ
<laughs> ลูกเรามักน้ำ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งการกินหญ้าของเพิ่นดูครับ แต่ว่าคันมีคนอยากได้ควายพื้นบ้านไปเลี้ยงกันมาถามซื้อกันสิขายอยู่เป็นบ่หน้านี่
จ้ะ
เพราะมีแต่ควายผู้หลายเด้พี่น้องผมมีแต่ผู้ทั้งนั้นเลย ผู้อย่างหลายเลยพี่น้อง
มามามา
พุ่นน่ะเบิ่งการอยู่การกินเพิ่นดู แต่นั่นก็เป็นไร่นาอยู่ดอกพี่น้องว่าเบิ่ง นี่มันเป็นหญ้าเขียวๆหญ้าปง
นั่นไปเบิ่งพาเพิ่นไปเบิ่งไปเด้อ
หญ้าปงใหม่ เป็นหญ้าปงใหม่ครับพี่น้องเบิ่งเอา นี่
มามา
ผมว่าสอบถามข่าวเราให้พี่น้องเบิ่งกันซิล่ะครับมาเบิ่งดูชีวิตก่อติดชีวิต คนเลี้ยงควายเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่ง ควายแบบโบราณเฮาเลยครับแบบบ่ได้พัฒนาสายพันธุ์นะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมามา
คนเลี้ยงควาย <laughs> คนเลี้ยงควายก็ปล่อยบ่ได้ครับแล่น <laughs> ลงน้ำ <laughs> นี่เบิ่งครับโอ้ยบรรยากาศก็ล้มพี่น้องครับควายก็กินหญ้าไปเอาเป็นว่างสิล่ะพี่น้องล้มรบกวนหลายมันเสียงเข้ามันฟังบ่สมูทดีเนาะพี่น้องเนาะมันฟังบ่ชัด เดี๋ยวก็ค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ